วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ 2Teen นะครับ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็ รายชื่อทีมงาน staff แอดมิน
ใช่แล้ว
อันนี้หันไปข้างหลังสู่เนื้อหา
อ่าฮะ
อันนี้ตาราง donate นี่เว็บ นี่ก็คือเว็บตัวเงินนะครับ
ใช่แล้ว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 
นี่ ใช่แล้วใช่ใช่ ข้างหลังก็เป็นที่ขาย protect
โปรเทค
อะไรอะ คลิกเพื่อออก spawn เนี่ยครับคลิกเข้าไป คลิกขวานะครับ อันนี้ก็ free item ครับ กับดักครับ โอ้ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็ อะไรวะจำไม่ได้
ATM ไงครับ
อย่า ATM ครับ ATM ลืมครับลืม เซิร์ฟนี้อาจจะ lag นิดนึง แต่ก็ลื่นๆอยู่ โอ้ คอมผมมันกากครับ
นาทีละ10 บาท นาทีละ10 บาทเด้อ
ใช่ใช่ อะไรอะ EXP ข้าม monster เข้าไปคุณเจอแต่ซอมบี้ อันนี้ไปตัดไม้ อันนี้ก็ไปสร้างบ้านที่ทะเลทรายโอ้แหลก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 อ๋อหายแล้ว สร้างบ้านที่ทะเลทรายครับ
ครับ
สร้างบ้านที่หิมะ แล้วก็ข้างล่างก็อันนี้อะไรวะ Member Shop ครับไป เอาของไปขายครับ ขุดรายได้ไปขายครับ อันนี้ PVP Zone เข้าไปกันเลย เอ้ย เข้าไปได้อ๋อแหลก
โอ้โอ
โอ้โอจะมาที่ไหนเอ่ย โอ้ PVP มันเหยียบ
อืม
มันคือแป้นอะไรกัน ผมไม่รู้ครับ อ๋อ พี่ที่เปิด PVP ครับ มันจะขึ้นมาว่าบิง96ได้เข้าสู่สนามรอบชิงแล้วผมก็ตายครับ
<laughs>
แล้วผมก็ออกไปสปาโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไอ้ข้างหลังนั้นก็ตัว S ครับ อย่างกับตัว 5 เลย ก็เป็น shop ครับ
เอ อ ใช่แล้ว
shop อันนี้ก็คลิกเข้าไป ก็ขึ้นมาสู่ด้านบนครับ เป็น shop นั่นเอง shop ก็เสร็จแล้วมั้งครับผมยังไม่รู้ครับ
แล้ว
น่าจะเสร็จแล้ว โอ้โอ้คลิกไม่ได้มาแล้วครับ ผม อ่ะเพิ่ง สร้างอะไรดี
ล็อกอินใหม่อ่ะ
เซิร์ฟก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ